สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปถึงเพื่อนๆนักสะสมทุกๆท่านเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่ชอบรับชมธนบัตร หรือว่ารับชมของสะสม หรือว่า เหรียญสะสม เหรียญที่ระลึก หรือว่าเหรียญหมุนเวียนของทางเลี้ยงไม้ channel เนี่ยนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ ก็มีโอกาสได้นำธนบัตรที่ระลึก มาให้รับชมแล้วก็มาศึกษา ข้อมูลกันนะครับ ไม่ได้ประกาศรับซื้อประกันใดนะครับไม่ได้ประกาศรับซื้อประกันใดเลยนะครับเอามาเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้สะสมและได้เก็บข้อมูลกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้เป็นธนบัตร ที่ระลึก ใบละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นวาระที่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ในสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบนะครับนะครับ พร้อมกับปกนะครับ จริงๆแล้ว ตัวนี้จะมาพร้อมกับปกนะครับเพื่อนนักสะสมท่านใด จะมีปกแล้วก็จะมีถุงผ้าไหม ถุงผ้าไหมซองผ้าไหมสีม่วงนะครับ ถ้าเราไปแลกจากธนาคารมาเออ ถ้าแลกจริงๆถูกแล้วอ่ะจะมีซองผ้าไหมมาแต่ถ้าแลกกับร้านธรรมดาบางท่านอาจจะไม่ได้ซองผ้าไหมนะครับ ไม่ได้ซองผ้าไหมนะครับส่วนตัวแล้วอ่ะเก็บอยู่นะครับซองผ้าไหม เออไม่ได้ออกมาแล้วตอนนี้ก็ หาไม่เจอ <laughs> จำไม่ได้นะครับแต่จำได้ว่ามีซองผ้าไหมเป็นกระเป๋าซองผ้าไหมสีม่วงนะครับ นะครับมาพร้อมกับ ชุดชุดนี้เลยนะครับชุดอัลบั้มชุดนี้เลยแล้วก็ มีแผ่นพับมาให้ด้วยนะก็ พร้อมกับธนบัตรนี่นะครับนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตนะครับให้จัดพิมพ์และออกธนบัตรที่ระลึกเนื่องในเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ เนื่องในวโรกาส พระราชพิธีมงคลเฉลิม พระชนมพรรษาหกรอบนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยออกธนบัตรใหม่นะครับเพื่อเป็น เรื่องราวและพระราช กรณียกิจนะครับของพระองค์นะครับและประกอบประกาศออกใช้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเริ่มมาให้ประชาชนได้แจกจ่ายแลกซื้อแลกหากันในวันที่ สี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในราคาฉบับละ สองร้อย บาทนะครับ พร้อมแผ่นพับนะครับ สองร้อย บาทแต่ถ้า มีซองผ้าไหม ก็จะแพงกว่านี้นะครับราคาจะสูงกว่านี้นะซองผ้าไหมนะครับพร้อมผ้าไหมสีม่วงนะครับไปลองไปหาดูนะครับ ท่านที่ได้สะสมอยู่ก็อาจจะไม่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 แน่ใจว่ามีไม่มีก็ไปลองศึกหาดูนะครับว่ามีซองผ้าไหมหรือเปล่านะครับ ราคาสองร้อยบาทนี้พร้อมแผ่นพับนะครับ ขนาดของธนบัตรก็เป็นธนบัตรแนวตั้งนะครับเป็นธนบัตรแนวตั้งนะครับ ขนาดของขนาดก็ เจ็ดจุดสอง เซนติเมตรนะครับ เจ็ดจุดสองศูนย์ เซนนะครับ แล้วก็ หก เอ่อ สิบหกจุดสอง นะครับ จะ หกจุดสอง เซนนะครับ คือ เจ็ดสิบสอง มิล หนึ่งร้อยหกสิบสอง มิลนะครับ นะครับ ถ้าพูดเป็นมิลนะครับ ถ้าพูดเป็นเซนก็ สิบหก เซนกว่านะครับ สิบหก เซนกว่านะครับ กับ เจ็ด เซนกว่าๆนะครับ นะครับ นะ นะครับ นี่คือขนาดนะครับ เอ่อ จำนวนการพิมพ์ธนบัตร ชุดนี้ก็ประมาณ เจ็ดจุดสาม ล้านฉบับนะครับ เจ็ดล้านสามแสนฉบับได้ประมาณนั้น คือเป็นหมวดอักษรหมายเลข เอ่อ เก้าทอธงนะครับ เป็น เก้าทอธง ศูนย์ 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 หนึ่ง ถึง เก้าทอธง เจ็ด สอง เก้า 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 นะครับ ประมาณ เจ็ดจุดสาม ล้านฉบับนะครับ หมวดทอธงนี่ก็เป็นหมวด เอ่อ ที่ เอ่อ ยังไงนะฮะ พระมหากษัตริย์นะครับ เป็นพระ เป็นหมวดพระมหากษัตริย์นะครับ หมวดทอธงนี่นะครับ นะครับ ถ้าด้านหน้านะ ด้านหน้าของ ของ ของธนบัตรเนี่ย ดูคร่าวๆก็จะเป็น เอ่อ มีรูปครุฑนะครับ มีรูปครุฑอยู่ เอ่อ ตรงกลางบนสุดนะครับ แล้วก็มี เอ่อ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพนะครับ แล้วก็ฉลองพระองค์ขลุยนะครับ นะครับ แล้วก็ พระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในฉลองพระองค์ชุดไทยศิวไลยนะครับ นะครับ นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ แล้วก็มีเลข บอกราคาด้านบนนะครับ เลขบอกราคาด้านบน หนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งร้อย บาทด้านบนนะครับ นะครับ แล้วก็ เอ่อ เป็น พระปรมาภิไธยย่อนะครับ นะครับ ด้านล่างมาก็มีข้อความว่ารัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ ตัวเลขไทยนะครับ ตัวเลขไทย แล้วก็มีลายเซ็นของ รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง แล้วก็ ผู้ว่าธนาคาร แห่งประเทศไทยนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ธนบัตรนี้ใช้หนี้ตามกฎหมายนะครับ แล้วก็เป็นหมวดของ เอ่อ การผลิตนะครับ หมวดของการผลิตนะครับ ก็เป็นทอธงนะครับ เก้าทอธง นะครับ เก้าทอธงนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ นะครับ จัดพิมพ์เป็นแนวตั้งนะครับ อ่า อันดับนี้จัดพิมพ์เป็นแนวตั้งนะครับ นะครับ เอ่อ เจ็ดสิบสอง นะครับ เจ็ดสิบสอง มิลนะครับ เจ็ดสิบสอง มิลคือด้านนี้นะครับ เจ็ดสิบสอง มิลหมายถึงนะครับ เจริญพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสอง พรรษานะครับ และผลบวกของทั้งตัวเลข เจ็ดบวกสอง และ หนึ่งบวกหกบวกสอง เท่ากับ เก้า หมายถึงรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับ หนึ่ง หนึ่งหกสอง นะครับ นะครับ บวกกันนะครับ กับ เจ็ดสอง นะครับ ด้านหน้านี่ครับ ก็ประกอบด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ ที่บอกไว้ครับ คือมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ มาชมด้านหลังกันนะครับมาชมด้านหลังกันนะครับ ในด้านหลังของธนบัตรนี้ครับ สวยมากมากครับ สวยงามมากนะครับนะครับ ประกอบด้วยพระฉายา ลักษณ์พระบาทสมเด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ฉลองพระองค์ชุดไทยจักรีนะครับนะครับ เครื่องแบบ ราชอิริยาภรณ์นะครับนะครับ แล้วก็มีนะครับมีมีมี มี พระฉายาลักษณ์ สมเด็จ นางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับนะครับ วันที่ห้าพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับนะครับณณพระที่นั่งไพศาลทักษิณนะครับนี่นะครับ นะครับ แล้วก็ในพระบรมราชวังแล้วก็มีฉายา ลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงอุ้มทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญานะครับในในพระตำแหน่งนั้นพระ ยศนั้นนะครับนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับทรงอุ้ม ทรงอุ้มทูลอ๋ออันนี้นะครับใช่นะครับทรงอุ้มทูลกระหม่อมหญิงนะครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับนะครับ แล้วก็ภาพ ผลิตภัณฑ์ ของ ศิลปาชีพนะครับนะครับ นะครับภาพช้างป่านะครับภาพช้างป่านะครับภาพช้างป่านะครับนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับเป็นตัวเลขไทยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่คือด้านหลังของธนบัตรนะครับคร่าวๆกันนะครับแล้วก็มีพระปรมาภิไธยย่อด้านบนนะครับสกนะครับพื้นก็เป็นพื้นออกสีฟ้านะครับพื้นออกสีฟ้านะครับ ลายน้ำก็เป็นลายน้ำพระราชินีนะครับเป็นลายน้ำพระราชินีนะครับ เป็นลายน้ำสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระราชินีนาถนะครับเป็นลายน้ำตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น ด้านหลังของธนบัตรนี้นะครับเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับเอามาให้รับชมแล้วก็มาเรียนรู้ข้อมูลกันนะครับคร่าวๆนะครับไม่ได้แน่นหนาอะไรมากมายนะครับแล้วก็ ไม่ได้มีความรู้มากเกินกว่าคนอื่นนะครับศึกษาด้วยกันนะครับศึกษาด้วยกันแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุก เลิฟทุกไลค์ที่กำหนดกดให้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ